ครับวันนี้นายอำเภอสำโรงทาบนะครับ ก็มาเยี่ยมการเลือกผู้ใหญ่บ้านที่หน่วยเลือกตั้งนะครับ บ้านหนองแคน
หมู่ที่แปดตำบลหนองไผ่ล้อม
ตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ก็บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ก็ทุกคน ตั้งใจมาเลือกตั้งเนาะนี่ก็มีทีมงานพี่น้องมาลงคะแนนด้วยแล้วก็ทีมงานเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ อันนี้มาเก็บภาพ เพื่อจะไปออกทีวีนะ อ่ะขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ นั่งก่อนนั่งคิดก่อน นั่งคิดก่อนว่าจะกาเบอร์ไหน เอาตามสบายนะห้ามหาเสียงนะ เขาบอกหาเสียงได้อยู่นี่เนี่ย อันนี้ก็บรรยากาศพี่น้อง มาตรวจสอบบัญชีรายชื่อนะครับ เพื่อจะ รับบัตรคิวนะแล้วก็ เดินเข้าไปตามคิวแล้วก็ไปตามขั้นตอนนะครับ วันนี้ปิดหีบบ่ายสาม สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์นนะครับ แล้วก็นับคะแนนที่นี่เลย วันนี้ก็จะได้ผู้ใหญ่บ้านใหม่นะครับ บ้าน หนองแคน
หมู่แปด
หมู่แปดตำบล หนองไผ่ล้อมอำเภอสำโรงทาบ นาย ไตรรัตน์ เครือบุดดีมหาโชคหล่อที่สุดแล้วครับไม่มีใครหล่อกว่านายอำเภอแล้ว ผมยืนยันผมยืนยัน จริงไหมน้องจริงไหมนายอำเภอหล่อที่สุดใช่ไหม อ่าอันนี้อันนี้จ่ายเบี้ยเลี้ยงสองเท่า ไม่ถ้าพูดเรื่องเลขเจ็ดเนี่ยผมจะชอบมาก เช็ครายชื่อ เราได้ฉีกบัตรเลย บรรยากาศเข้าไปในคูหานะ หนองไผ่ล้อม ผมยังจำตำบลหนองไผ่ล้อมไม่ได้เลยแสดงว่ามัน
เข้าคูหาเลยครับ
อ๋อเห็นเรื่องชายตอนยากเยอะ มันตัดสินว่าใครจะได้เนาะ หลังบ่ายสาม มีแต่ผู้ชายตัวนี้ก็มาหาผู้หญิงมาลงเลยเนาะ
อยากลงอยากจะมา
ไม่กล้า
บ่บ่บ่ทันกล้าหรอกครับเพียงเพียงแต่ว่าดูดูไว้ก่อน ดูลาดเราเผื่อจะได้เป็นอนาคต
โอเค